สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแปลงนมโรงเรียนให้กลายเป็นขนมหวานแสนอร่อยสำหรับเด็กๆและทุกคนในครอบครัว เรามาเริ่มลงมือทำกันเลย เมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ พุดดิ้งนมโรงเรียน ส่วนประกอบในการทำพุดดิ้งนมโรงเรียนก็ประกอบด้วย น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ ผงวุ้น 1 ช้อนชา และนมโรงเรียน 2 กล่อง วิธีการทำเริ่มจากเทนมโรงเรียนลงในหม้อผสม จากนั้นเทน้ำตาลทรายลง 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วย แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ และผงวุ้น 1 ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากัน ปิดไฟ ใช้ไฟอ่อนๆ จากนั้น คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมไปเรื่อยๆ โดยใช้ไฟอ่อนๆ พยายามอย่าให้หม้อเดือด จะทำให้เนื้อพุดดิ้งไม่ละเอียดและแยกจากกัน เนื้อไม่นุ่ม คนส่วนผสมประมาณ 5-10 นาที จนแป้งและผงวุ้นสุก จากนั้นเทส่วนผสมลงในภาชนะพุดดิ้ง อาจจะเป็นแก้วหรือพลาสติกที่เตรียมไว้ นำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที แต่งหน้าพุดดิ้งให้สวยงามตามใจชอบ วันนี้ใช้วุ้นมะพร้าวและเยลลี่ปีโป้แต่งหน้าพุดดิ้ง เสร็จแล้วจ้า พุดดิ้งนมโรงเรียน เมนูแสนอร่อยสำหรับทุกคนในครอบครัว ลองทำกันดูนะคะ